จัดเข้ามาให้ใหม่นะคะ ตามคำเรียกร้องเลยนะคะสำหรับ Camry สองจุดห้า ตัว G นะคะ ได้เป็นตัวรถสีเทาดำนะคะ นุ่นบอกเลยว่าโฉมนี้รุ่นนี้นะคะ แล้วก็สีนี้นานๆจะเข้ามาที่นะคะ มาไวไปไวอย่างแน่นอนนะคะ และก็ได้ดอกเบี้ยสุดพิเศษด้วยนะคะ เริ่มต้นอยู่เพียงแค่ สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์นะคะ ออกรถเริ่มต้นศูนย์บาทกันไปเลย และที่สำคัญนะคะ ก็มีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศเลยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมรายละเอียดคลิปเต็มกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดนะคะ ในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเองสำหรับตัวรถนะคะที่จอดอยู่ด้านหน้าของนุ่นตอนนี้เลย ก็เป็น Toyota All New Camry สองจุดห้า ตัว G นะคะ ได้เป็นตัวรถปี สองพันสิบเก้า สำหรับคันนี้นะคะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะอ่าลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์ได้เลย เดี๋ยวนุ่นนะคะจะพาเดินดูรายละเอียดรอบตัวรถกันนะคะ ว่ารถเข้าใหม่ก่อนล้างปรับสภาพเป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มกันตั้งแต่ด้านหน้าเลยสำหรับโฉมนี้นะคะ ซึ่งเป็นโฉมหน้า All New นะคะกันชนด้านหน้าเนี่ยเป็นการออกแบบในลักษณะของ Piano Black สีเทาดำแบบนี้เลย พร้อมกับไฟหน้าหล่อๆโปรเจคเตอร์นะคะ Daylight แอล อี ดี แล้วก็ไฟเลี้ยวในตัวนะคะ ชุดโคมไฟก็ยังใสยังใหม่อยู่เลยนะคะ สภาพดีมากๆ เซ็นเซอร์ด้านหน้า สอง จุด แล้วก็มีไฟตัดหมอกคู่หน้าที่ติดตั้งจากโรงงานมาให้แล้วด้วย และที่สำคัญ สองจุดห้า ตัว G ก็จะได้ล้อแม็กนะคะ ขนาดขอบ สิบแปด เต็มซุ้มล้อนะคะ แล้วก็จะมีลายที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองแบบนี้เลย สภาพแม็กสวยมากนะคะ ของเดิมของแท้จากโรงงานนะคะ แน่นอนอยู่แล้วว่ารองรับกับน้ำหนักของตัวรถได้เป็นอย่างดีเลยมาพร้อมกับยางมิชลินนะคะ ทั้งสี่เส้นเลยนะ ได้ยางสัปดาห์ที่ สิบสอง ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ตัวยางค่อนข้างใหม่ รหัสยาง สองสามห้าสี่ห้า แซด อาร์ สิบแปด นั่นเอง ดอกยางลึกๆหนาๆใช้ได้อีกยาวๆเลยนะคะ สำหรับตัวรถคันนี้นะคะ ก็มีการติดตั้งฟิล์มให้แล้วนะคะ รอบคันพร้อมใช้งานเลย ซึ่งขนาดความหนาของฟิล์มนะคะ นุ่นบอกเลยว่ากำลังดี ไม่หนาแล้วก็ไม่บางจนเกินไป ไม่บดบังวิสัยทัศน์การมองเห็นตอนกลางคืนอย่างแน่นอน ส่วนตัวกระจกมองข้างนะคะ นี่เลย ทั้งพับและปรับควบคุมด้วยระบบไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวติดมาที่หูของกระจกมองข้าง แล้วก็จะมีในส่วนของ บี เอส เอ็ม นะคะ นั่นก็คือ Blind Spot Monitor เป็นสัญญาณเตือนมุมอับนั่นเองนะคะ ส่วนตัวกระจกด้านข้างทุกบานก็จะมีสัญลักษณ์ Toyota ติดไว้แบบนี้นะคะ แปลว่ากระจกเดิมแท้จากโรงงาน ไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยนมาก่อน แล้วก็มีสัญญาณการขโมยติดตั้งมาให้ด้วย ส่วนมือเปิดประตูด้านนอกนะคะทำมาจากวัสดุโครเมียมแบบนี้ทั้งสี่บานเลยอ่ะถอยหลังดูภาพรวมด้านข้างกันสำหรับด้านข้างนะคะที่นุ่นจะให้ดูเลยนั่นก็คือคมสันเหลี่ยมด้านข้างของเขายังอยู่ครบและสีของตัวรถนะคะเป็นสีดำสีเดิมโรงงานนุ่นบอกเลยว่าเป็นสีที่หายากที่สุดในตลาดนะคะมาไวไปไวมากๆเลยรับประกันนะคะว่าไม่เคยมีการเปลี่ยนสีหรือว่ากลับสีแต่อย่างใดในส่วนของตัวเชื้อเพลิงที่ใช้นะคะตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะซึ่งรับประกันเลยว่าไม่เคยติดแก๊สแล้วก็ไม่เคยมีการเปลี่ยนเครื่องยกเครื่องแต่อย่างใดเลยสำหรับเชื้อเพลิงที่ใช้นะคะจะเป็นน้ำมันเบนซินไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งเก้าห้ารองรับ อี ยี่สิบ แล้วก็ อี แปดห้า ด้วย ส่วนตัวกระจกบานด้านท้ายนะคะมีการติดตั้งฟิล์มติดตั้งตัวไล่ฝ้าแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามที่เป็นหลอด แอล อี ดี นะคะอยู่ภายในตัวรถส่วนกระจกบานด้านท้ายก็ยังเป็นของเดิมของแท้จากโรงงานด้วยมาต่อกันที่ชุดโคมไฟด้านท้ายนี่เลยค่ะชุดโคมไฟท้ายหล่อมากมองเห็นระดับสายตาได้อย่างชัดเจนเลยเขาจะใช้เป็นแบบหลอด แอล อี ดี มีทั้งไฟเบรกไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟถอยนะคะรวมอยู่ในชุดโคมไฟเดียวกันมีการเชื่อมต่อนะคะไฟท้ายทั้งสองข้างด้วยคิ้วฝากระโปรงท้ายที่เป็นสีดำนะคะแล้วก็ตกแต่งด้วยตัวอักษรโครเมียมพร้อมกับกล้องถอยนะคะที่ติดตั้งจากโรงงานแล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านท้ายนะคะจัดมาให้ถึงสี่จุดกันเลยทีเดียวนะคะอ่ะเดี๋ยวนุ่นนะคะเปิดฝากระโปรงด้านท้ายให้ดูซึ่งสามารถกดค้างนะคะจากกุญแจรีโมทได้เลยนะคะและนี่ค่ะภายในห้องสัมภาระด้านท้ายนะคะมีพื้นที่เก็บของเก็บสัมภาระได้เยอะมากๆแล้วก็มีช่องตรงกลางนะคะไว้สำหรับเอื้อมหยิบจับของได้ด้วยนะคะเปิดแผ่นไม้กระดานขึ้นมานี่เลยค่ะด้านล่างก็จะมีในส่วนของเครื่องมือนะคะแล้วก็แม่แรงนะส่วนยางอะไหล่สำรองนี่จะอยู่ด้านล่างแบบนี้เลยเห็นไหมคะตัวโครงสร้างด้านล่างเม็ดอาร์คนะคะทุกจุดอยู่ครบรอยซีลทางมะพร้าวนะคะก็เป็นสีเดิมๆนะคะสีเสมอกันเลยนะคะนี่อ่ะให้ดูกันชัดๆไปเลยนะคะรับประกันว่าไม่มีจมน้ำไม่มีน้ำท่วมมาอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวหัวน็อตฝากระโปรงด้านท้ายโอ้โหสีดำสีเดิมค่ะพี่ๆค่ะหัวน็อตนะไม่มีรอยถลอกแล้วก็ไม่มีรอยขยับเลยนะคะตัวรถสภาพดีมากนะนี่อ่าสภาพดีเลยให้ดูใกล้ๆหัวน็อตสีดำนะคะไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับสามารถใช้เล็บจิกซีลยางลงนะคะซีลยางก็ยังนิ่มยังดีอยู่เลยนะคะนะก็อ่าเดี๋ยวนุ่นปิดแผ่นไม้กระดานก่อนเนาะนี่ค่ะเก็บเลยแล้วก็ปิดลงมาได้เลยนะคะสามารถเข้ามาดูรถตัวจริงได้นะคะทดลองขับได้ทุกวันนะคะไม่มีวันหยุดเลยเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็นนะคะที่บริษัทธออโต้นะคะติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์นะคะเขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครนั่นเองส่วนมือเปิดด้านนอกเขาจะเป็นแบบ Smart Entry นะคะบอดี้ด้านนอกสีดำไม่พอนะคะภายในก็เป็นสีดำนุ่นบอกเลยว่า luxu สุดๆแล้วก็ดูสปอร์ตมากๆเลยนะคะอ่ะ เริ่มกันตั้งแต่แผงประตูก่อนนะคะ ตรงนี้จะเป็นการตกแต่งด้วยเมทัลลิกสีเทานะคะ แล้วก็มี Memory Seat นะ หน่วยบันทึกความจำที่นั่งนั่นเองค่ะ ตัวกระจกมองข้างทั้งพับและปรับเป็นแบบไฟฟ้านะคะ แล้วกระจก central lock และกระจกทั้งสี่บาน ปรับไฟฟ้าออโต้ทั้งสี่บานด้วย คันนี้ติดตั้ง scuff plate ตรงรุ่นมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็จะเป็นตัวกันกระแทกรอยรองเท้านั่นเองนะคะอ่ะเข้าไปดูภายในกันนะคะ อันนี้นุ่นต้องย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่ารถเข้ามายังไม่ได้ล้างปรับสภาพ อันนี้จะเป็นหน้าตากุญแจเขานะคะ ก็คือ Smart Keyless นั่นเอง มี central lock นะคะ แล้วก็เปิดฝากระโปรงด้านท้ายแล้วก็สัญญาณการขโมยด้วยมาค่ะ เหยียบเบรกนะคะ กดปุ่ม Push Start ได้เลยนะ อันนี้จะเป็นที่เปิดฝาถังน้ำมัน ฝากระโปรงด้านท้ายแล้วก็โหมดการลื่นไถลมีช่องไว้สำหรับเก็บเหรียญให้ด้วยนะคะ สำหรับพวงมาลัยนี่เลยค่ะ จะได้เป็นแบบ multifunction นะคะ ก็ไว้สำหรับควบคุมเครื่องเสียงนั่นเอง แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นตัว Cruise Control แล้วยังไม่พอนะ มี Paddle Shift อยู่ด้านหลังพวงมาลัยด้วยอ่ะสำหรับคันนี้นะคะ เลขไมล์ของเขาอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด กิโลนะคะ ซึ่งก็ เป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงนะคะ แล้วก็ข้อดีของตัวนี้นะ แม้กระทั่งลมยางอ่อนนะคะ ไม่ถึงจุดที่เซ็นเซอร์เขาจับเขาก็จะขึ้นไฟเตือนนะคะ ให้เราเนี่ยเติมลมยางนั่นเองสำหรับเลขไมล์นะคะ เป็นเลขไมล์ตามจริงไม่เขี่ยไม่กอไมล์นะคะ สามารถตรวจสอบข้อมูลย้อนหลังได้เลยนะคะ ส่วนตัวเครื่องเสียงที่คอนโซลกลางนะคะ จะได้เป็นแบบหน้าจอสัมผัสทัชสกรีนนะคะ ฟังซีดีวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ็ม ได้ เชื่อมต่อบลูทูธได้ แล้วก็มีในส่วนของระบบ Navigator นะคะ เป็นระบบทิศทางนำนั่นเอง แล้วเวลาเราเข้าเกียร์ถอยนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นจอแสดงผลของกล้องถอยหลังให้อัตโนมัติแบบนี้เลย มองเห็นชัดเจนเรียลไทม์มากๆเลยนะคะ ส่วนตัวระบบแอร์ของโฉมนี้นะคะ จะเป็นแบบ แอร์ Auto Dual Zone นั่นเองนะคะ ซึ่งจะแบ่งแยกเป็น สอง โซนอิสระนะคะ สามารถปรับแยกซ้ายขวาได้เลย มีในส่วนของ Wireless Charge นะคะ แท่นชาร์จไร้สาย มาพร้อมกับเกียร์ออโต้ และ สองจุดห้า ตัว G ก็จะมีโหมดขับขี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Eco Normal Sport นะคะ แล้วก็เบรกโฮเบรกมือไฟฟ้า เขาก็จัดหนักจัดเต็มมาให้ด้วยนะคะ และแน่นอนอยู่แล้วว่าโฉมนี้มาพร้อมกับหลังคาสลูปนะคะ ตัวแผ่นตัว เอ่อตัวเปิดปิดนะคะ ตัวเปิดปิดรับแสงอันนี้จะเป็นแบบการเปิดปิดด้วย manual แต่ถ้าเป็นตัวกระจกด้านบนนะคะ จะเป็นการเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านั่นเองนะคะ ส่วนตัวเบาะนี่เลยเบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ถ้าเป็นเบาะคนขับเนี่ยตรงนี้จะสามารถปรับได้ถึง แปด ทิศทาง แต่ถ้าเป็นเบาะข้างคนขับจะปรับได้เพียงแค่ สี่ ทิศทางเท่านั้นนะคะ ภายในห้องโดยสารนุ่นบอกเลยว่าขึ้นชื่อว่ารถผู้บริหารภายในต้องกว้าง มีพรมมีอะไรนะแผ่นยางรองเท้า ช่องแอร์ตอนหลัง ช่องจ่ายไฟนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกเขาก็จัดเต็มมาให้ด้วย ตัวเบาะนะคะเป็นเบาะหนังสีดำเช่นเดียวกับด้านหน้าเลย ออกแบบมานะคะรองรับผู้โดยสารเพียงแค่ สามท่านเท่านั้นนะคะ เพื่อความปลอดภัยที่กระจกบานด้านท้ายก็จะมีในส่วนของตัวม่านนะคะ เปิดปิดด้วยไฟฟ้า ส่วนประตูคู่หลังก็จะมีม่านกรองแสงนะคะ เป็นแบบแมนนวลนั่นเองนะคะอ่ะสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับการเลือกซื้อรถยนต์มือสองนะคะ เราก็พลาดไม่ได้เลยที่จะดูนะคะในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็โครงสร้างด้านหน้าของตัวรถคันนี้นั่นเองเนาะมาเดี๋ยวเรามาดูแล้วก็มาชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะคันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินขนาด สองพันห้าร้อย ซีซีนะคะ เป็นตัวเบนซินล้วนไม่เคยติดแก๊ส แล้วก็ไม่เคยมีการเปลี่ยนเครื่องหรือว่ายกเครื่องแต่อย่างใดเลยนะคะ ในส่วนของหัวน็อตฝากระโปรงเป็นสีดำสีเดิมนะคะ ไม่มีรอยถลอก เม็ดอาร์คที่เบ้าโช้คนะคะ สภาพดีสมบูรณ์น็อตที่เชื่อมต่อคานต่างๆ ก็ไม่มีรอยถลอก คานด้านหน้าก็เดิมๆตรงๆ แต้มสีต่างๆที่มาจากโรงงานทุกอย่างอยู่ครบสมบูรณ์ และนี่ค่ะ เม็ดอาร์คที่เบ้าโช้คและหัวน็อตฝากระโปรงอีกหนึ่งข้าง แม้กระทั่งแผ่นกันความร้อนเองนะคะ ก็สภาพดีสมบูรณ์น็อตกิฟทุกตัวก็ยังอยู่ครบ และนี่ค่ะสติกเกอร์ต่างๆที่มาจากโรงงานนะคะ สติกเกอร์สีอยู่ครบสมบูรณ์เลยสำหรับตัวรถนะคะ รับประกันโครงสร้างเลยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็เล่มทะเบียนไม่มีชำรุด หรือว่าสูญหายแต่อย่างใดตรวจสอบแหล่งที่มาที่ไปได้ทุกคันเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัวรถเข้ามาใหม่ที่นุ่นรีวิวให้ชมกันในคลิปนี้ Toyota Camry สองจุดห้า ตัว G ปี สองพันสิบเก้า ราคา เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจติดต่อนุ่นเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ เก้า เก้า นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลย ดูจบแล้วนุ่นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดนะคะ ในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเองสำหรับคลิปนี้นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ